มันมีอาการยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ตอนนั้นเป็นเป็นที่นิ้วหน่อยตอนแรกครับ
เริ่มจากที่นิ้ว
ครับ
ขึ้นเป็นเหมือน
มัน
เป็นปื้น
มันเป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่หน่อยเดียวครับแล้วก็สักพักก็มาขึ้นที่หัว
อืม
ตอนนี้เป็นสะเก็ดแล้วก็ไปหาหมอเขาบอกเป็นสะเก็ดเงิน
ครับ อาการของสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับ
เหตุที่มันเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากคนคนนั้นเนี่ยมีลักษณะความผิดปกติทางยีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยสามชนิด มันไปกระจุกกันหรือว่ามันไปบริเวณผิวหนังค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
ที่ ตัวเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไปก็คือตัว T T helper เนี่ยมีอยู่สามตัวคือ
ครับ
T helper ตัวที่หนึ่งตัวที่สองและตัวที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ฮะ ตัวที่หนึ่งกับตัว ที่สอง สองตัวนี้มันจะหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบเกิดขึ้น
อืม
ส่วนตัว T ที่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะหลั่งสารสองตัวก็คือ interleukin สิบเจ็ดกับ interleukin ตัวที่ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งสารทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมันไปอยู่บริเวณแถวเนี้ยมันจะกระตุ้นการแบ่งตัวของ
ผิวหนัง
ผิวหนังอย่างรวดเร็วซึ่งโดยปกติเนี่ยผิวหนังเนี่ยมันจะแบ่งตัวดันขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณยี่สิบแปดวัน
อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่คนที่เป็นจะสะเก็ดเงินเนี่ยจะใช้เวลาเพียง สามถึงสี่ วัน
อ๋อแล้วใครเป็นคนชี้ทางสว่างว่า บิมมันช่วยได้ฮะ
อ๋อผม search เน็ตดูครับ
search จากในเน็ตดู
ครับ
อ่าฮะคุณ search ว่าอะไร
ก็แก้โรคแก้สะเก็ดเงินยารักษาแก้สะเก็ดเงิน
แล้วก็เจอ
ครับ
เว็บไซต์ของเราเลย
ครับเจอคุณกิ่งเว็บไซต์คุณกิ่ง
อ่าฮะ อ่าฮะสูตรสีอะไรฮะ
สีส้มครับ
สีส้มอืมเป็นแคปซูลสีส้ม
ครับผม
ทานยังไงครับ
ทานเช้าสองแล้วก็ก่อนนอนสอง
ทานอยู่นานแค่ไหนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงครับ
เดือนแรกกระปุกแรกอะครับ
อืม
ตอนแรกมันจะเหมือนเป็นมากก่อน แล้วพอกระปุกที่สองนี่ประมาณสักกลางกระปุกนี่หายไปเลย
หมดกระปุกแรก
ขึ้นกระปุกที่สองกลางนี่ก็เริ่มแบบหายไปแล้วจนแม่ทักเอ๊ะมันหายหมดแล้วข้างหลัง
ตอนนั้นทานอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ทานอย่างเดียวครับ
ทานอย่างเดียวครับอาจารย์ครับเกิดอะไรขึ้นครับสูตรสีส้ม
ตัวสำคัญที่สุด คือ interleukin สิบเจ็ด
อืม
นะฮะที่ไปเร่งการผลัดผิวค่อนข้างจะมาก
ครับ
เพราะหน้าที่ของเราคือลดตัวนี้เลย เป้าหมายคือลดตัวนี้เลยนะครับ
อืม
แคปซูลที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันลดตัวนี้ได้ได้ชัดเจนนะฮะจากองค์ประกอบที่เราใส่เข้าไปเราปรุงแต่งเพื่อจะลดตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ
ครับ อืม อืม
เมื่อมันลดลงไปได้อาการ การที่จะไปเร่งการผลัดผิวมันก็จะลดลงนะครับ อาการก็จะดีขึ้นเอง
ครับ
เอ่อทีนี้ที่ใช้คือแคปซูลอย่างเดียว ใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าถ้าใช้น้ำมังคุดควบด้วยอ่ะก็จะดีมากๆ ก็จะยิ่งเร็วใหญ่นะครับ
อ๋อ
ผมให้ดู กราฟที่ทำให้ ทำที่จะบอกว่าทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นนี่คือเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกินน้ำมังคุด ดูไอ้กลุ่มที่สามของกราฟนะครับนั่นคือ ที เอส สิบเจ็ด
ครับ
จะเห็นว่าตัวหนึ่งที่ต่ำลงไปชัดเจนมากเลยคือ interleukin สิบเจ็ด นะครับและนี่คือผลจากการกินน้ำมังคุดวันละซองในวันที่สิบห้านะครับ
เอาละทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณมโนชครับ คุณแม่